สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับผม สวัสดีทักทายกัน อ่าเช้าวันพฤหัสนะครับผมที่ห้าเดือนสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสนะครับผมก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่านะครับ ก็มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องเฮานะครับผมมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตัดหญ้านะครับผมของอ่า เครื่องตัดหญ้า สี่จังหวะนะครับผมของอ่ายี่ห้อ Honda นะครับผมอ่ารุ่น จี เอ็กซ์ สามห้าศูนย์นะครับ ก็ บ่ยากนะครับผมบ่ยากเดี๋ยวเฮามาอ่าเบิ่งไปนำกันเลยนะครับผม อ่า ก่อนอื่นเฮาก็เปิดฝา อ่าที่ สิเปลี่ยนน้ำมันเครื่องออกนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่าโดนไปนะครับเฮาบ่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมันก็จะแห้งนะครับเฮ็ดให้ลูกสูบติดได้นะครับก็ค่อยอ่าหมั่นตรวจเช็คอยู่เรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ ตั้งเครื่องให้ให้ตรงนะครับผม อ่าระดับของน้ำมันเครื่องมันสิอยู่อ่าอยู่ อ่าก่อนถึงถึงเกี่ยวนี่ครับ ก่อนถึงตรงตรงเกี่ยวตรงนี้นะครับเนี่ย อันนี้รู้สึกว่ามันจะเริ่มแห้งในจักหน่อยแล้วนะครับ อ่าที่นี่มันมันบ่มีรูที่ที่ถ่ายออกนะครับผมเหมือนอ่า อ่าเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์นี่มันจะเติมด้านบนแล้วก็ปล่อยปล่อยน้ำมันเครื่องออกด้านล่างนะครับอันนี้ก็คือ อ่ามันจะมี หูเดียวเลยนะครับผมมีช่องเดียวเลยนะครับผมก็คือว่าถ่ายออกทางนี้แล้วก็เติมเติมทางนี้ทางเดียวกันนะครับ อ่าเดี๋ยว เราเปิดฝาแล้วเราก็เทออกนะครับเนี่ย เทออกเลย เททิ้มเลยนะครับผม แต่ว่าอ่าน้ำมันเครื่องเก่านี่ก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นอ่าถ้าอยู่บ้านผมก็จะเอาไปใส่ไว้ตามเสาเรือนนะครับผมเพราะว่าปลวกมัน มันมักขึ้นมาขึ้นขึ้นบ้านนะครับ เนี่ย แล้วก็เอาไปหยอดพวกอ่าบานพับประตูหน้าต่างหรือว่าโซ่รถ จักรยานโซ่รถมอเตอร์ไซค์ก็ได้นะครับผมอ่าเป็นเป็นน้ำมันหล่อลื่นก็ได้นะครับ เอาเทออกนะครับ เนี่ยเทออก เบิดแล้วนะครับ เนี่ยเทออกเบิดแล้วเราก็ อ่าเติมนะครับ อันนี้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับผมใส่เกรดเดียวกันกับอ่าของมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ มันบ่มีของเครื่องตัดหญ้าแยกมานะครับอันนี้ใส่ ใส่ของ มอเตอร์ไซค์เลยนะครับเกรดเดียวกันนะครับ เนี่ย สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะครับ ถ้าไปซื้อร้านขายส่งเพิ่นก็จะขายให้ขวดละ อ่าขวดละ เก้าสิบห้าบาท เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าบาทนะครับ ก็จะถูกลงนะครับ ถ้าไปซื้อตามร้านซ่อมบางร้านเขาจะ กินกำไรแหน่จักหน่อยนะครับผมประมาณร้อยถึงร้อยยี่สิบนะครับผมเนี่ย นี่เขาก็เปิด ฝาออกนะครับ เนี่ยใส่ไอ้ตัวเนี้ยจิ้ม บ่ต้องจิ้มหูใหญ่นะครับผมจิ้มหูน้อยๆนะครับ เนี่ยแล้วเราก็เติมลงไปนะครับ เติมแล้วก็ตั้งให้ตรงนะครับผม นี่ครับ ตั้งให้ตรงแล้วก็ อ่าถ้าถ้ามันหล่นออกมาก็ปล่อยมันหล่นเลยนะครับผม นี่ครับ เนี่ย ระดับ น้ำมันเครื่องที่เขาให้เติมมันจะอยู่ใต้ใต้เกลียวนะครับเกลียว เกลียวในช่องเนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยพอดีแล้วนะครับ เสร็จแล้วเขาก็ปิดฝานะครับผม ครับปิดฝาเครื่องปิดฝาน้ำมันเครื่องนะครับผมอันนี้ อันนี้ใส่ไปนิดเดียวเองนะครับผมแกลลอนหนึ่งกับร้อยร้อยหนึ่งก็น่าจะเติมได้สัก ห้าหกเทื่ออยู่นะครับ ห้าหกครั้งนะครับผมก็ใส่ได้หลายอยู่นะครับ หรือว่าจังไดก็เอาไปเติมของมอเตอร์ไซค์ต่อก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test สตาร์ทเครื่องเบิ่งนะครับ เปิดสวิตช์นะครับผมแล้วก็ปั๊มน้ำมันขึ้นมานะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็ สตาร์ท อ่า ใส่ได้แล้วครับผมใส่ได้แล้ว เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ วิธีการ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเครื่องตัดหญ้านะครับผมก็ง่ายๆนะครับผม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนำนะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ